สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาดูลูกไก่นะครับอันนี้ลูกเพาะนะครับ แต่ว่ารอยเล็กนะครับใครสนใจก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับนี่นะครับ แต่รอยเล็กนะครับ รอยประมาณ2 โล 2 2 โล 3ครับ ไก่หนุ่ม8 เดือนนะครับ ไก่หนุ่มใหม่ๆเลยครับ ไอ้รอยใหญ่ๆเขาเลือกไปหมดแล้วครับตอนนี้เหลือแต่รอยเล็กๆแล้วครับ แข้งเครื่องสวยครับเดี๋ยวผมให้ดูแข้งครับ นี่ดูแข้งนะครับเพื่อนๆ กากบาทหน้าเดือยสองข้างเลยครับ นี่ครับ เดือยยังตุ้มๆอยู่นะครับกากบาทสองข้างเลยครับ แต่รอยเล็กนะครับ เตะแน่นอนครับห้องนี้ เป็นไก่เหลี่ยมนะครับมีเหลี่ยมนะครับมีแฉลบออกข้างนะครับล้อสั้นนะครับ แล้วแข้งเปล่าเยอะมากครับชุดนี้ สายก็เป็นสายดังอยู่ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นะครับแต่ผมขอไม่พูดชื่อนะครับ เดี๋ยวเขาหาว่าแอบอ้าง นี่นะครับใครสนใจคอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับ มีเหลี่ยมเดินๆนะครับ ผมเคยแตะๆไปประมาณ3 นาทีครับแต่ยังไม่เคยเห็นเต็มๆครับแต่มีเหลี่ยมแม่น รับประกันเลยครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆ